สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์คลิปวันนี้อัพรัวๆรัวๆเอากันรัวๆเลยนะจ๊ะห่างหายไปหลายวันจ้ะมากันที่ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์วันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยค่ะ เป็น general reading นะจ๊ะ อย่าเอาการดูดวงแน่ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ เพราะดวงนี้ไม่ใช่ของคุณ โอเคป่ะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้เป็นช่อง strong ค่ะ strong เป็นผู้หญิง strong ค่ะ คือทุกความเจ็บช้ำอาจารย์มีพลังงานดีๆมาฝาก ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวจะมามีคนมาบอกเยอะอาจารย์แบบว่าขยี้อ่ะขยี้อ่ะมันเจ็บก็ยิ่งเจ็บกันไปใหญ่ แล้วก็ไม่ได้หัวเราะเพื่อ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ใคร อาจารย์แค่อยากให้คุณมีพลังงานดีๆ แล้วลุกขึ้นมากับความรักที่มัน ห่วยๆความรักที่มันไม่ดี ความรักที่เลือกไม่ได้ ความรักที่ มันโชคชะตานำคุณสองคนมาผ่านพบกันประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าตีความหมายของอาจารย์ผิดเพี้ยนไป มาสิงห์จ๋า <laughs> นอนนิ่งๆสี่ดาบอ่ะสี่ดาบอ่ะนอนนิ่งๆ แบบนี้เลย10 ดาบ ว้าวว้าวว้าวโดนอะไรมาจ๊ะสิงห์เสียใจกับอะไรมาจ๊ะสามถ้วยอีกแล้ว The Death จบกับอะไรมาจ๊ะการจบเริ่มต้นใหม่หรือจบแล้วจบเลยค่ะ ไหนเงิน <laughs> สิงงกเงินเหรอจ๊ะในเมื่อความรักไม่ดีก็ไปหาความมั่นคงกับชีวิตและทรัพย์สินเงินทอง มันคงจะดีสักกว่าแต่คนเรานะจ๊ะความเจ็บช้ำน้ำใจมัน control ไม่ได้ใจของเรา control ยากที่สุดคือใจ พูดง่ายทำยากอาจารย์ถูก แต่ก็ต้องพยายามทำถูกปะถ้าคุณไม่พยายามทำ คนที่ได้รับกรรมคือคุณค่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง The Moon เขาไม่ไว้ใจคุณหรอกค่ะเขากลัวคุณแทงข้างหลังเขาบล็อกคุณเหรอเขาปิดกั้นอารมณ์และความรู้สึกกับคุณเหรอคะ Justice คนคนนี้มีความยุติธรรมดีนะคะ The Hermit ไปบวชแล้วมั้งคนคนนี้ <laughs> The Hermit คิดไตร่ตรองทบทวนบวชแล้วไปบวชแล้วไปบวชคนที่ชอบถือศีลกินเจหรือเปล่า คุณไปคบใครคบแม่ชีหรือเปล่าเขาบวชชีนี่ชาวเรามั้งจ๊ะ สิงห์ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ คุณก็เด็ดขาดนะคะ ใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะ ไม่ค่อยอารมณ์ความรู้สึกเมแต่พยายามจะใช้สมองค่ะ ไม่ใช้ใจนำทางนะจ๊ะ โอเคไหมโอเค เปิดไพ่ให้ครบแล้วนะจ๊ะ เปิดไพ่ให้ครบแล้วไพ่ของคุณหนึ่งใบ เป็น main energy หลักของคุณ1ใบนะคะแล้วก็ความรู้สึกในด้านของความรักของคุณตั้งแต่อดีตปัจจุบันและก็อนาคตอย่างที่บอกอาจจะหน้าไพ่นี้อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็เป็นได้นะคะอันนี้คือดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นทำใจตรงก็ดีใจด้วยถ้าไม่ตรงก็อย่าว่ากันโอเคไหมคะไพ่แล้วก็ ความรักของคุณอดีตปัจจุบันอนาคตและคนที่คุณรัก5ใบและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต5ใบเช่นเดียวกันไพ่ใบแรกค่ะ Four of Swords ค่ะ Four of Swords สี่ดาบมาบอกอะไรการหยุดการพักการฟื้นฟูจิตใจการผ่อนคลายการเพิกเฉยต่อความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพิกเฉยต่อปัญหาเพิกเฉยต่ออะไรบ้างเพิกเฉยทุกอย่างค่ะเบื่อแล้วเบื่อเจ็บมากพอแล้วนิ่งดีกว่าเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> ได้เหรอวะอาจารย์ได้เด้ <laughs> เอาได้เด้ได้คือนิ่งไว้นิ่งไว้อะถึงใจมันจะเจ็บแค่ไหนคุณก็จะนิ่งพยายามผ่อนคลายกับตัวเองหยุดพักทั้งกายทั้งใจคือมีปัญหาอะไรก็หยุดไว้ก่อนแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ยไม่อยากจะอยู่กับตรงนี้แล้วประมาณนั้นค่ะไพ่ของปัญหาที่ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะพักความรักเอาไว้ก่อนไหมสบายใจค่อยมาว่ากันดีขึ้นค่อยมาว่ากันนะประมาณว่าเหมือนกับถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอก็ต้องบอกว่าเขาไม่สนใจอะไรคุณนักหรอก <laughs> เขาไม่ใส่ใจเขาอยากพักไว้ก่อนตอนนี้เขาเหนื่อยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันประมาณนั้น นะคะเมื่องั้นถ้าคุยไปคุยมาเดี๋ยวจะโดนเหวี่ยงเอาได้ถูกไหมโอเคป่ะ <laughs> ถ้าในด้านของการงานล่ะคะไปในด้านของการงานหน่อยนึงถ้าอาจารย์มองเห็นอาจารย์บอกแล้วนะถ้าอาจารย์มองเห็น ในบรรงานหรือ ในงานในสุขภาพหรืออะไรเงี้ยอาจารย์จะเตือนอาจารย์จะไม่ได้อ่านไพ่แบบไอ้นี่เจออะไรก็จะเตือนเห็นอะไรก็จะบอกโอเคป่ะ ไพ่ของการงานเป็นลักษณะของคุณกำลังจะต้องทำสมาธิอ่ะต้องทำสมาธิอย่างหนักอ่ะเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะต้องฝ่าฟันอุปสรรคพักกายพักใจพยายามนิ่งเฉยพยายามอยู่ในที่ของตัวเองบาดเจ็บนะทั้งร่างกายและจิตใจหรือเปล่าจ๊ะระวังเรื่องสุขภาพอาจจะล้มหมอนนอนเสือกถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลได้นะคะเป็นการเตือนระวังอุบัติเหตุระวังการอุบัติเหตุสำคัญมากอาจารย์เตือนมาหลายคนเรื่องความเจ็บป่วยนะคะถ้าตอนนี้ไม่เกิดไพ่อยู่ได้3เดือน6เดือนนี้ให้ระวังไม่ใช่ระวังวันนี้คุณฟังนะวันนี้แล้วเอาไประวังด้วยค่ะการถ้าถามว่า จะแก้เคล็ดด้วยการทำบุญซื้อโลงศพไปบริจาคมูลนิธิต่างๆก็คงจะเป็นการดีนะคะเพราะว่าจะทำให้คุณจิตใจคุณสงบแล้วก็เยือกเย็นแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะหลีกเลี่ยงจากปัญหาทั้งปวงพักร่างกายพักสมองสักระยะแล้วค่อยฟื้นฟูตัวเองค่อยมาต่อเรื่องรักพักไว้ก่อนใช่ป่ะใช่ป่ะสิงห์มาค่ะมากันที่5ใบของคุณค่ะขึ้น10ดาบ อดีตที่ผ่านมา10ดาบเจ็บกับอะไรจ้านอนจมกองเลือดดีทีเดียวคือดิ้นกระเดวกระเดว คือนอนจมกองเลือดอะค่ะความวิตกกังวลความเจ็บที่มันเกินจะเยียวยาความรู้สึกที่มันถาถมเข้ามาจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วสิงห์คือไพ่ใบนี้นะคะระวังการถูกที่ผ่านมาสุขภาพการมีหนี้สินการถูกหักหลังการโดนโกงไม่มีความสุขเลยที่ผ่านมาค่อนข้างไม่มีความสุขแม้ในหน้าของคุณนิ่งๆและยิ้มยิ้มแต่จริงๆแล้วเจ็บสาหัสการโดนแทงข้างหลังความเศร้าความเสียใจระวังการสูญเสียญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายพี่ปานาอาอะไรแบบนี้ค่ะระวังด้วยนะเคาะไม่ดีไปทำบุญไปทำบุญไปทำบุญการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะคะบุญทำในชาตินี้ไปได้ในชาติหน้าแต่มันคงจะทุเราถ้าคุณเจ็บมากเกินไปหรือถ้าอะไรมันถาโถมมามากเกินไปนะจ๊ะบางคนถึงขนาดตกงานไปด้วยซ้ำประมาณนั้นน่ะบางคนแบบ โศกเศร้าเสียใจ อาจจะถูกออกจากงานหน่วยงานถูกยุบการงานค่อนข้างลำบาก ห้าถ้วยมาบอกว่าเสียใจกับอะไรจ๊ะคุณกำลังเสียใจกับสิ่งที่ล้มไปแล้วสิ่งที่มีอยู่ไม่มองค่ะไม่มองไม่อยากจะรับรู้กับอะไรขอดูสิ ห้าถ้วยคืออะไรจ๊ะสิงห์ ขอขยายห้าถ้วยหน่อยค่ะห้าถ้วยคืออะไร เสียใจกับครอบครัวหรอคะผิดหวังอะไรกับครอบครัวคะหรือว่าเสียใจที่ฉันมีครอบครัวแล้วไม่สามารถร่วมสังฆกรรมกับเธอได้มันมี3ถ้วย คุณอาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนบางคนนะคะมีบางคนอาจจะไม่มีมีลูก2คน3ถ้วยมาบอกว่าคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ไปตัวเองมีเมียแล้วมีลูกแล้วแต่ก็ยังไปมีใจให้กับคนอื่นมันเลยความเป็นความเจ็บปวดแล้วซึ่งคุณเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้สามารถเลิกกับครอบครัวคุณไปเอาเขาได้บางคนมีบางคนไม่มีบางคนพยายามจะโฟกัสอยู่กับครอบครัวตัวคุณเอง เป็นหลักอยู่กับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน3ถ้วยมาบอกอะไรเพื่อนเก่าคุณอาจจะความรักครั้งเก่าเพื่อนเก่า third party ค่ะ3ถ้วย3ถ้วยมาบอกว่าคุณมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่าจ๊ะมีรักเข้ามาเยอะเลือกไม่ไหวเลือกไม่หวัดไม่ไหวเลยสิงจ๋า The Death คือคุณจะจบกับมันแล้วค่ะคุณอยากจะจบกับความรักที่มันไม่สมหวังคุณอยากจะจบกับความรักที่มันไม่ดีหันมาโฟกัสกับงานกับเงินเรื่องชีวิตและทรัพย์สินเฮ้ยไปแทงหวยหน่อยนะมีโชคมีลาภเรื่องการงานหรือเปล่าเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภการงานหรือได้รับของฝันของฝากหรือพยายามโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นแต่คุณยังมี passion King of Wands ความปรารถนาความต้องการในขณะที่คุณนิ่งๆอยู่ในบนบัลลังก์ของคุณเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆไม่ตอบไม่อือไม่หือไม่หาใจของคุณมันร้อนรนทุรนทุรายจะตายอยู่แล้วประมาณนั้นประมาณนั้น เขานิ่งคุณนิ่งหรือเปล่าต่างคนต่างนิ่งนะจ๊ะไหนขอดูซิถูกแล้วต่างคนต่างนิ่งเจ็บเจ็บเก็บอาการเฉย คือเจ็บอะแต่เก็บอาการอะสามดาบ เจ็บในใจซ้ำๆอยู่ในที่เดิมๆมีความรู้สึกว่าอารมณ์และความรู้สึกที่มันโดนแบบโดนกระทำอะคุณกระทำเขาหรือเขากระทำคุณถามตัวคุณเองดูหรือยังสิง เฮ้ยอาจารย์มันดุอะไรขนาดนี้วะ ห้าใบของเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Moon ค่ะ The Moon Ace of Swords แล้วก็ Justice The Hermit แล้วก็ ห้าเหรียญ The Moon มาบอกว่าอะไร The Moon มาบอกว่าเขาไม่ไว้ใจคุณอ่ะ คนคนนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ อาจจะพูดไม่จริง พูดไม่ซื่อหรือแทงข้างหลังเขาอะคุณน่าจะมีความสัมพันธ์กับเขาและก็มีใครด้วย เขาก็เลยไม่แน่ใจในความปลอดภัยกับความสัมพันธ์ เหมือนกันลักษณะว่าคุณมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์อ่ะ การถูกหักหลังการไม่ซื่อมิตรจอมปลอม เขารู้สึกว่าคุณไม่จริงใจ ประมาณนั้นเลย เขาคิดว่าคุณไม่จริงใจ ไม่ใช่เขาคิดหรอก สิ่งที่คุณกระทำต่างหาก สิ่งที่คุณกระทำบ่งบอกว่าคุณไม่จริงใจกับเขา เขาก็เลยไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องจริงใจกับคุณหรือเปล่า หรือเปล่าสิงห์ จ๊ะหรือเปล่า เขาอยากจะเคลียร์ปัญหาคาใจนะ มีความรู้สึกว่าดาบ เขาถือดาบแล้วจ้ะเขาจะฟันคุณแล้ว เขาพยายามบล็อกความ บางคนบล็อกกันบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์ แต่ในบางคนพยายามตัดสินใจบล็อกความรู้สึกไม่ให้คิดกับคุณมากเกินไป คือเป็นคนที่ ลักษณะของดาบ ยกขึ้นมาแล้วเตรียมฟันละประมาณนั้นนะคะ การถือดาบ อาจจะอยากส่งข่าวสารหรืออยากพูดคุยก็ได้หรือการเคลียร์เฮ้ยจะเอาไงกับฉันกันวะเธอชอบฉันจริงไหมเธอรักฉันจริงไหมหรือว่ามาแค่เตาะเล่นมารักมาหยอกมาอะไรเนี่ย Justice เขากลับไปรักตัวเองแล้วค่ะเขาหาความยุติธรรมเขาบอกว่าผ่านมาที่ผ่านมาเขาทักคุณ คุณก็ไม่คุยกับเขาคุณนิ่งเฉยใส่เขาไม่สนใจเขาก็สมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งนี้ตอบแทนนะคะ The Hermit คนคนนี้ที่คุณคุยด้วยเป็นลักษณะของคนที่คุณอาจจะคุยกับราศี ไฟเมษสิงห์ธนูค่ะลมเมถุนตุลกุม กันย์ พิจิก เมษสิงห์ธนู คุยกับใครก็ได้ อยากคุยกับใครก็คุยไป มานั้นแหละThe Hermit มาบอกว่าคนที่คุณคุยด้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกค่ะ เขาจะชอบปลีกวิเวกคิด ทบทวนไตร่ตรองเขาชอบอยู่คนเดียว เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงติดติดติดคนติดหน่อย คนคนนี้ค่อนข้างติดหน่อยนะคะ เป็นไพ่แห่งการสันโดษเป็นไพ่แห่งการเก็บตัวไพ่แห่งการตรึกตรองในอดีตที่ผ่านมา มาดูต้นตอของปัญหาว่าปัญหาคืออะไร คุณทักเขาทักคุณไปคุณไม่คุยกับเขา แสดงว่าคุณไม่รักเขา เขาก็ไปอยู่เขาคนเดียวก็ถูกแล้ว ถูกไหมล่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พวกแก่เรียนนะคะ พวกมีวิชาความรู้นะ อาจจะเป็นพวกนักปรัชญา นักโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ แต่เป็นคนใจดีนะ คนคนนี้ชอบปลีกวิเวก บางครั้งชอบทำงานอะไรตามลำพัง ปลีกวิเวกอยู่คนเดียวไม่ชอบความวุ่นวาย บางครั้งในบางครั้งนะคะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาตามคุณจนเหนื่อยแล้วล่ะ เขาวิ่งตามเขาบอกว่าเขาหยุดตามแล้วค่ะ พอเขาจะไปคุณก็ไปต้อเขาเองเขาก็กลับมาเขาเหนื่อยกับคุณแล้วค่ะ The Emperor คุณอาจจะเป็นคนชอบ control ชอบสั่งชอบนู่นย่ออยากได้นู่นอยากได้นี่คุณอาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะไม่เขาก็คุณหรือต่างคนต่างเป็นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน The Emperor มาบอกว่าเขาชอบคุณขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กปะประมาณนั้นอะประมาณนั้นอะแล้วก็ชอบสั่ง คุณอาจจะเป็นเจ้านายมีบริวารเยอะแยะ มีลูกน้องเยอะแยะ คนที่เป็นราชการก็ได้เป็นพ่อม่ายก็ได้ไม่เป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมเป็นได้หมด เขาไม่อยู่ตามคำสั่งคุณหรอกค่ะ คุณจะสั่งอะไรก็สั่งไป King of Cup เขานิ่ง คุณก็นิ่ง เขาไม่ดราม่าคุณหรอก คนคนนี้นะคะ ถึงจะดูขี้ดูเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ตัดสินใจตรงไปตรงมาแต่เขาไม่เบี่ยงกับคุณหรอกค่ะ เขาเดินจากคุณไปแล้วใช่ไหม การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ดีกว่า ดีไหม แต่เขาไม่อยากอยู่ตรงจุดจุดนี้ที่ทำให้เขาต้องเจ็บ เขาเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ เขาเบื่อกับคนไม่จริงใจ เขาเบื่อกับคนไม่ ให้ความสำคัญกับเขาอะ ไพ่ห้าใบแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ King of Swords สามไม้เท้า The Star สามเหรียญ The World King of Swords คุณเป็นคนคุณเองหรือเขาเองต่างคนต่าง เป็นคนที่คิดเก่ง เป็นคนที่คิดแล้วก็ใช้สมองค่ะ คนเราใช้สมองคือคิดว่าอะไรถูกอะไรควรอะไรดี อะไรไม่ดีอะไรที่ถูกต้องมันเดินไปได้ไหมอะไรแบบเนี้ย คือคิดคิดไต่ตองทบทวน คุณก็เป็นคนตรงไปตรงมาเชียร์เป็นคนไม่หวานอยากได้แล้วก็บอกไปแบบนั้น คุณชัดเจนเขาก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ใครรอสามไม้เท้าคือการรอรออะไรอยู่ รอคนเก่าคนไกลรอใครบางคนรออะไรจ๊ะ รอแล้วได้อะไรรอรอความรู้สึกที่จะกลับคืนมาเหมือนเดิม เพื่อที่จะเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ เขามีอีโก้คุณรักตัวเองเขาก็รักตัวเองค่ะ จริงๆ คุณบอกว่าคุณก็รักตัวเองมากกว่าเขาเขาก็รักตัวเองเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมภ์เขาไปเริ่มต้นใหม่เขาวางแผนชีวิต เขาวางแผนชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างจะมีอนาคตไกลทีเดียวนะจ๊ะ The World มาบอกว่าเขาอยากจบกับบางสิ่งแล้วเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่ง เริ่มต้นใหม่กับอะไร กับอะไร The Magician ใครเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์ ทั้งหยอดทั้งแหย่ทั้งอะไรประมาณนี้คือความสัมพันธ์นี้มีเล่ห์เหลี่ยม มีเทคนิค มีความรู้สึกที่ไม่ซื่อไม่ซื่อแต่ถามว่ามันเป็นไพ่ที่ไม่ดีไหมไม่ก็อาจคุณอาจเขาอาจจะเงียบไปเพื่อให้คุณทัก หรือคุณอาจจะเงียบไปเพื่อให้เขาทักต่างคนต่างนิ่งก็แล้วแต่ อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณสิงห์ นั่นแน่ King of Swords กับ Queen of Swords ค่ะ คุณถือดาบเขาก็ถือดาบจ้ะ คุณคิดว่าคุณมีอีโก้ คุณมีดีคนเดียวแต่จ้าเขาก็มีดีเช่นกัน เขาก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันเขาก็มีอีโก้เช่นเดียวกันไพ่เป็นไพ่คู่นะจ๊ะคนคนนี้เป็นคน friendly หรือเปล่าเป็นคน friendly มีเสน่ห์แต่ค่อนข้างใจร้อนและมีอิสระเขาเดินทางไปไหนเนี่ยเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาเจ็บช้ำกับคุณมามากเพราะฉะนั้นเขาจะเอาความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนค่ะคุณรักคิดยังไงกับเขาจ๊ะสิงห์จ๋าคิดยังไงกับเขาคะคิดยังไง คุณบอกว่าเขาเป็น Empress ของคุณหรือคุณกลับมารักตัวคุณเองค่ะคุณเครียดนอนไม่หลับจิตตกเรื่องอะไรกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะคุณกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆความทรงจำที่มันเหมือนมีความมีห่วงมีอะไรติดกันนะมีห่วงคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอยู่กันมานานและเหมือนคุณรู้จักครอบครัวเขาหรือเขารู้จักครอบครัวคุณเลยอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์เก่าแก่คุณน้อยใจอะไรเขาละจ๊ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์คุณน้อยใจเขาหาว่าเขาไม่สนใจคุณดูเสียหน้าไปไหมเวลาเขาไปทักเขาไม่สนใจคุณมันทำให้คุณดูด้อยค่าหรือเปล่าจ๊ะก็เลยกลับมารักตัวเองเขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นผู้นำเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้เป็นคนที่แต่งงานแล้วเป็นม่ายก็ได้คนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรือแต่งงานมีความสัมพันธ์มาแล้วเป็นคนเก่งผู้หญิงแถวหน้าหรือผู้ชายแถวหน้าทีเดียวคุณเก่งเขาก็เก่งจ้าประมาณนั้นจ้าไปต่อสิจ้าสิงห์ ความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเฉยต่างคนต่างไม่คุยกันยังมีโอกาสกลับมาคุยกันได้ไหมจ๊ะ ไหนดูเซ มีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนากลับมาคุยกันได้ไหม เดี๋ยวนะอาจารย์จะสลับไพ่ก่อน ไม่ชอบให้ไพ่ซ้ำๆเดิมๆนะ มีโอกาสกลับมาไหมจ๊ะมีโอกาสกลับมาไหมในความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหม The Star มีคนไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วค่ะเบื่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่จบไม่สิ้นเขาไปเยียวยาจิตใจไป balance ไปทำให้ความรู้สึกมันสมดุลไม่ชอบมากเกินไปไม่รักมากเกินไป มีความรักให้กับกันค่ะ Ace of Cup กับ The Emperor คุณชอบสั่งคุณชอบ control คุณมีครอบครัวแล้วไหมสิงห์คุณมีความพร้อมแต่ใจของคุณมันตีกันยังยึดติดกับคนคนนี้หรือคุณเองอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับความรักของคุณเองขอให้ Ace of Cup หนึ่งใบค่ะ Ace of คืออะไร เขาถือคุณไว้ในมือคุณก็ถือเขาไว้ในมือค่ะต่างคนต่างถือกันและต่างคนต่างนิ่งใส่กันต่างคนต่างไม่คุยกันแล้วก็ต่างคนต่างมองเฝ้ามองกันและกันนะคะคนที่มีเสน่ห์คนที่มีเซนส์ดีคนที่รู้ เขารู้ว่าคุณคิดยังไงคุณคิดว่าคุณฉลาดคนเดียวเหรอเขาก็ฉลาดเหมือนคุณนั่นแหละค่ะแต่เขายอมผู้หญิงคนนี้จะยอมคุณเพราะรักหรือผู้ชายคนนี้จะยอมคุณเพราะรักค่ะเขารู้ทันคุณทุกอย่างแหละอ่ะ ควรจะรอไหมสิงห์ควรจะรอเขาไหมคนคนนี้ The Devil คุณผูกจิตผูกใจกับเขาอ่ะอาจจะมีความรุ่มหลงหลงในเซ็กหลงในกิเลสตัณหาหลงในรูปร่างหน้าตาหลงในคือไพ่ของ Devil เป็นไพ่แห่งปีศาจเป็นไพ่แห่งการแอบคบการรักรอก การที่มีคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่มี การแอบคบกัน คุณเครียดทีเดียวกับความสัมพันธ์ ติดบ่วงติดห่วงกับเขาค่ะ คุณกับเขามันเป็นเวรเป็นกรรมซึ่งกันและกันน่ะ ถึงคุณจะนิ่งแต่ในใจคุณไม่นิ่งแบบนั้นหรอกคุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คุณแคร์เขาอยู่นะ แต่คุณก็พยายามเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่คุณทำไม่ได้แล้วคุณก็เลยนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้ พยายามนิ่งให้ได้นะสิงห์จ๋า นิ่งได้ไหมจ๊ะ นี่ไงความต้องการ <laughs> ในความต้องการ คือนิ่งแต่มีความต้องการ มีความอยาก มีความปรารถนา มันมี ความนิ่งของคุณไม่ได้นิ่งเหมือนที่คุณนั่งอยู่หรอก โอเค คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมสิงห์ เดี๋ยว คุณกับเขาคบกันแบบลับๆเหรอจ๊ะ แอบคุยกันสองคน แอบคบกันสองคน คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่าตอนนี้ คุณอยากหลุดพ้นจากอารมณ์เหล่านี้ค่ะ คุณอยากไปโฟกัสกับงานกับเงิน คุณส่องคุณสืบเขาเหรอคะ คุณนั่งเฉยอยู่บนที่ของคุณ คุณกำลังเอาเซนส์ของคุณนำทางกับความสัมพันธ์นี้แล้วอยากหลุดพ้นค่ะ แต่อาจารย์ยังมองว่ามีการกลับมานะคะ บอกเลยค่ะ คุณสองคนยังวนไปวนกลับ เป็นการรักรัก on on off off รักรักเลิกเลิก บางทีก็ทักกัน บางทีก็ไม่ทักกัน บางทีก็นิ่งใส่กัน ต่างคนต่างมีฟอร์มซึ่งกันและกันค่ะ เขาฝากบอกคุณ5ใบสิงห์เขาฝากบอกว่า Wheel of Fortune ค่ะ ความรู้สึกของเขายากต่อการควบคุม เขาพยายามควบคุม และก็นิ่งเฉยนะ แต่เขาทำไม่ได้ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัย เขาพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เขาอยากได้ เขาอยากได้อะไร อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ความมั่นคงกับชีวิต อยากได้เงิน อยากได้ทอง อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่านี้ เขาอาจจะดีขึ้นมากแล้ว แต่เขายังหาความมั่นคงให้เขา เขาบอกว่าความรักที่ผ่านมาสิ่งที่เขามอง มันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่าง คุณเคยทำอะไรกับเขาไว้ เขาจำนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่จำ เขาคิดได้ เขาพยายามจะดึงตัวเขาเองออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองว่าความรักมันพัฒนาไม่ได้หรอก คุณก็ไม่คิดจะพัฒนา เขาเองก็ไม่ได้คิดจะพัฒนาค่ะ โอเคไหม แต่ว่าความรู้สึกมันเหนือการควบคุมทางด้านจิตใจ ความรู้สึกที่โชคชะตาของคุณ มันเป็นไพ่ของ Wheel of Fortune บอกแล้วว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะพัฒนา เป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะควบคุม Wheel of จักรวาลค่ะ จักรวาลเหวี่ยงเขากับคุณมาให้เจอกัน มันเป็นโชคชะตา มันเป็นกงล้อที่อยู่เหนือการควบคุมของจิตใจเรามานั้น คุณฝากบอกเขา5ใบจ้ะ10ดาบ นอนจมกองเลือดเลยจ้ะสิงห์จ๋า เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้หรือไม่เลือกจ๋า คุณช้อยเยอะ คุณช้อยเยอะ คุณนิ่ง คุณเฉย ไปบวชแล้ว คุณไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากจะกลับมามีความสุข อยากจะกลับไปอยู่นิ่งๆในที่ของตัวเอง รู้สึกเหน็บ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนาวกับความรู้สึกนี้ คุณไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คุณไม่แน่ใจว่าเขายังมีคุณอยู่ไหม แต่คุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณทำกับเขา เขาก็เอามาคิดเช่นเดียวกัน คุณคิดว่าเขาคิดได้ คุณคิดว่าคุณคิดได้ แต่เขาก็คิดได้เช่นเดียวกับคุณค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ให้ไพ่แนะนำคุณมีอีโก้รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่เป็นเพศเดียวกันก็เป็นไปได้ คุณน้อยใจเขาน่ะในความรู้สึกของคุณ คุณหันกลับมารักตัวเอง จริง ๆ คุณน่ะค่อนข้างเห็นแก่ตัวรักตัวเองตั้งนานแล้วล่ะ คุณรออะไรอยู่คะ รอให้เขากลับมาเหรอ รออะไร รอการคืนกลับมาของหัวใจของคุณค่ะ คุณอยากหลุดพ้นจากอารมณ์และความรู้สึกทุกข์ใจเหล่านี้ หรือการรู้สึกที่ตัวเองไปกักขังไปคิดถึงคนคนนี้ คุณอยากจะกลับมารักตัวเอง แต่คุณไปส่องเขาอยู่ คุณอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไป เขาทำอะไรที่ไหนยังไงเขาแคร์คุณบ้างไหม คุณยังแคร์เขาอยู่มาก ทั้งๆที่คุณพยายามกลับมารักตัวเอง เขาเองก็รักตัวเองเช่นเดียวกัน ไพ่แนะนำว่า <laughs> การกลับรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คุณก็รักตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี เขารักตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะรออะไรล่ะ รออะไร ศีลธรรมค่ะ ไพ่บอกว่าให้ยึดหลักศีลธรรม เอาศีลธรรมเป็นเครื่องตั้ง เป็นที่ตั้ง มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนชอบทำบุญมากๆ เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในศีลธรรมที่คุณคบกันอยู่ มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร เพราะฉะนั้นเอาตัวเข้าไปอยู่ในศีลในธรรม มันจะได้ไปได้กับความสัมพันธ์นี้ ไม่ไปได้กับความสัมพันธ์นี้คืออะไรหมายถึงยึดหลักศีลธรรมดีงานแล้วก็กลับมารักตัว คุณเองซะ ไม่ต้องเลือกแล้ว มันหนักมันเหนื่อยมันหนาวมันเหน็บใช่ไหมจบซะไพ่บอกจบซะ The world จบเพื่ออะไรมันไม่ปลอดภัยแน่ๆเพราะคุณมีครอบครัวแล้วสิงห์ในบางคนกลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะบางคนอยากจบเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปตามถูกต้องตามคำรองของธรรมคุณพยายามไปนึก จริงๆคุณก็พยายามจะไปนึกนั่นแหละว่าคุณสิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกไม่ควรแต่ใจคนมัน control ยากมันยากมันลำบากมันเหน็ดมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นทำให้ได้ทำซะสิงห์ อย่าลืมกดไลค์อาจารย์ลืมไปมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะเปิดแล้วนะคะการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกแต่วันที่23 สิงหานี้นะคะใครสนใจ add ไลน์มาคุยค่ะคุณต้องรับหนังสือไปอ่านแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อรู้ความหมายของไพ่ไม่งั้นคุณจะอ่านไพ่ไม่ได้ถ้าคุณอ่านหนังสือมาวันนั้นคุณอ่านไพ่ได้แน่นอนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าโชคดีนะจ๊ะสิงห์จ๋า